จุดเริ่มต้นของประเพณีทอดกฐิน เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อภิกษุ 30 รูป เดินทางไกลฝ่าป่าและสายฝน เพื่อไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อพวกท่านเดินทางมาถึง จีวรที่สวมใส่อยู่นั้นเก่าคร่ำคร่า เปียกชุ่ม และเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลน ด้วยพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ เมื่อพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นความยากลำบากนั้น จึงทรงมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุที่จำพรรษาครบถ้วนแล้ว สามารถรับผ้าผืนใหม่เพื่อผลัดเปลี่ยนได้ นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ ที่ความเมตตาของพระพุทธองค์ได้ก่อกำเนิดเป็นประเพณีการถวายผ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน จากผ้าที่เปื้อนโคลนในวันนั้น สู่มหาทานอันบริสุทธิ์ในวันนี้ นี่คือคุณค่าที่แท้จริงของการให้ ที่เริ่มต้นจากความเห็นใจอย่างแท้จริง และถ้าคุณชอบคลิปนี้ เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ในช่องไทม์ธรรมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะครับ